เพราะว่าหนุ่มคนนึงเนี่ยคุณผู้ชมถูกคู่อริเป็น 20 คนเลย ไม่ได้เพียงแต่ทำร้ายตัวเขา รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ไม่รอดค่ะ20 ลุมหนึ่งอะคุณ
อื้อฮือ
โหดมาก
รุมคนเดียวจริงๆค่ะจากภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏนี้นะคะโอ้โหเห็นชัดเจนเลยว่าโดนเดี่ยวๆคนเดียวเลยขนาดว่าตัวของบุคคลที่ถูกทำร้ายน่ะเราเห็นเขาพุ่งออกมาจากข้างๆกล้องเหรอคุณผู้ชมมุมด้านล่างเหมือนเขาถือไม้มาด้วยนะแต่ว่าโดนเข้าไปขนาดนั้นโอ้โหสู้ไม่ไหวค่ะไม่รู้ว่าพุ่งออกมาจากไหนกันโอ้โห
แล้วดูสิไม้
รุมกันใหญ่เลยพยายามหนีแล้วนะคะตัวเขามีอยู่ช่วงนึงพยายามกลิ้งออกมาจากวงโดนตามมาตีฟาดฟาดเข้าให้แบบนี้แล้วเสียงตอนที่กระบองมันลากพื้น ดิฉันว่าไม่ใช่เสียงไม้อะมันเหมือนเหล็กนะ
เบสบอล
อืม
ใช่ป่ะ
ที่เป็นเหล็ก
โอ้ที่มันครูดกับพื้นไปแล้วเสียงมันออกมาแบบนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คือซอยลุงคล้อยในตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะกู้ภัยสว่างพรกุศลเนี่ยนำตัวคุณ อันนี้เป็นชื่อคนที่โดนลุมในวงนะคุณผู้ชมนิธิโชติจีนประโคมเพิ่งอายุ 20 ปีเองถูกฟันเข้าที่หัวแล้วก็ที่ลำตัวเนี่ยสาหัสเลยค่ะคุณผู้ชมโดยเพื่อนของเขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแล้วก็มีนิธิโชติเนี่ยซ้อนท้ายระหว่างที่ขี่เข้ามาในซอยลุงคล้อยมีกลุ่มวัยรุ่น 20 กว่าคนเนี่ยจอดอยู่ในซอยบริเวณปั๊มหลอดอยู่แล้วแล้วก็ตะโกนบอกกับเพื่อนในกลุ่มว่าไอ้เนี่ยแหละเหมือนกับล็อกเป้า
โอ้เหรอ
เหมือนล็อกเป้าให้เพื่อนได้ยินว่าไอ้คนนี้แหละพอได้ยินก็รีบขี่หนีเลยค่ะขี่มาทางอู่รถยนต์ของเพื่อนที่รู้จักที่อยากจะเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาแต่ปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นตามมาทันก่อนค่ะแล้วก็ต่างคนต่างหนี
อืม
เพื่อนก็หนีแต่ว่านิธิโชติน่าจะหนีไม่พ้นน่ะคุณผู้ชม
ไม่ทันใช่ไหมเหมือนงงๆอ่ะ
เอาไงดีว่าวิ่งไปทางไหนดีวิ่งไปตรงนั้นปั๊บจนมุมเลยแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์น่ะออกมารุมตีด้วยเสียหายทั้งคนเสียหายทั้งรถเลยนะคะแล้วตอนแรกเหมือนจะรอดแล้วด้วยคุณผู้ชมเพื่อนบอกว่านิธิโชติเนี่ยตอนแรกเขารอดแล้วนะแต่พอเขาเห็นไอ้กลุ่มนี้เอามอเตอร์ไซค์เขามาตี
อืม
เขาห่วงมอเตอร์ไซค์ก็เลยวิ่งตามออกมาโดนฟันซะสาหัสเลยค่ะ
รู้ไหมใครคนฟันอะ
รู้ครับ
ชื่อ
ชื่อโดมครับ
อายุ
อายุไม่แน่ใจ
เด็กที่ไหนอะ
60เด็กปากน้ำครับ
เด็กปากน้ำนะนี่ยืนยันนะ
ใช่มีรูป
มีรูป
ใช่
เคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม
ครับ
ทำไมเขาถึงมาฟันกันเนี่ย
เคยแต่ว่ามันเรื่องไร้สาระพี่นานแล้ว
เรื่องอะไรบอกพี่ด้วย
ก็ รอซื้อท่อพี่ผมอะ
อ๋อซื้ออุปกรณ์อะไรอะนะ
ใช่
ก็เลยเคืองใจอันนี้เรื่องนี้ประมาณกี่ปีแล้วแหละ
เป็นปีแล้วพี่ปีที่แล้วครับ
ปีแล้วเขาเครื่องเหรอหรือไง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือล่อซื้อนี่ล่อซื้อแบบไหนอะ
ก็รอซื้อท่อ ยังไงวะ
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวคุณผู้ชมเพราะว่าตัวน้องกลุ่มนี้เขาก็รู้ว่าคู่อริน่ะเป็นใคร
อืม
บอกมาว่าเป็นเด็กปากน้ำ ปากน้ำเมืองระยองอะนะคุณผู้ชมปากน้ำระยองเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ปากน้ำอ๋อประแสประแส
ประแส
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกกันว่าเด็กปากน้ำค่ะก็ส่วนที่มีเรื่องก็คือเคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซ้ำอีกค่ะ
เออ อืม โอ้โฮ
โอ้โห
เล่นรุมกันแบบนี้เลย
โอ้
โหดจริงเนาะวัยรุ่นเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
เอออะไปดูเหตุการณ์